สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าครับ มื้อนี้มาพามาอยู่กับเจ้า L5018 ครับ ไถนาสองไฮ่นี่ครับนี่ไถปั้นแล้วก็สิดำนะครับเนาะฝนตกมาโอ้น้ำอุดมสมบูรณ์ครับนี่ อำเภอพิบูลมังสาหารครับ เสาร์วันที่5นะครับ มือเขาพรรษานะครับ ผมมือเขาพรรษา นะครับ ไอ้สมัยเทียนพรรษาผาอาบน้ำฝนนะครับเนาะ พามาเบิงการทำงานของเจ้า L5018 ครับ กับ ลุงป้อมครับ เจ้าของรถ คันนี้2,000กว่าชั่วโมงครับคันนี้ ยังกิบครับยังกิบเมื่อเช้าอาจารบีแล้วก็อันนี้ ผมก็ บ่ได้ เฮ็ดคลิปดูแลรถครับ ครับ การเก็บมุมข้างหน้าการซ่อนขั้นครับ นี่ครับไปแล้วครับ เพิ่นที่ดำนะครับนี่เพิ่นมาน้ำไว้แล้ว ขี้ดำเอาครับ ดีครับเฮ็ดหน้าดำดีครับไม่ต้องยากกับหญ้า โอ้ แห้งอีดี คันใหญ่ครับสี่สูบ ย้อนเสียงบ่ครับ บรรยากาศดีครับ มัน มาเอา เอื้องมาอีพอครับ ฝนตกทั้ง เครื่องใน อึ่งมันออกนะครับเลยเอา อึ่งมา ให้อีพอ มือครับ อัน ว่างหางบ่ว่างหางลงสุดเด้อครับน่ะ บ่ว่างหางลงสุดให้มันกินเฉพาะ สองใบสามใบหลังครับ เก็บ เกี่ยข้างหน้าให้กิน สองใบหลัง นี่ครับ จัดจ้านครับ ครับเพิ่น ไถนารับจ้างอาชีพครับนี่ รับจ้างอาชีพเลยครับ อากาศดีครับตอนนี้เวลา เกือบ19 โมงแล้วครับแดดม่อนแดดม่อนออกครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ นี่ครับเบิ่งเทคนิคครับ บ่ทิ้งหางลงหมดโตเลยครับเนี่ย ให้มันกินสองใบ สามใบหลังเท่านั้น โอ้ยหมดหมดครับอยู่บ่ได้ อยู่บ่ได้ครับหมด เผื่อมีช็อตเด็ดครับ หน้า มันสิลมสิบวกหม่องใด <laughs> นี่ครับ เรื่อยๆ ช็อตเด็ด ช็อตเด็ด เอาช็อตเด็ดพ่อลุง เรียนวิชาหลายอยู่ครับ เพิ่นว่าวินล้อ วินไต่โซ่ไต่หยัง เพิ่นว่า เอาใบมีดหน้าออกครับ เฮ็ดให้ชิดคันแทได้ ชิดคันแทคันนานี่นะครับ ได้ดีครับ เพราะว่าเพิ่นมาเบิ่งแล้วว่าบ่มีการจะเป็นตาได้ดันนะครับ ถอดใบมีดออกเลย ครับ เวียนซ้ายแล้วก็สิเวียนขวาครับ กลับฮอยเดิมครับบัดนี้ เก็บมุมครับ ดึง มุม 42.3 42.3 องศาครับ <laughs> เรื่องตัวเลขผมก็บ่นี่นะครับเด้อ อย่าไปนี่นะ ซีเรียสกับเรื่องตัวเลขที่ผมบอกเด้อครับเด้อ นะครับ ดึงสองเทื่อ ไถอาชีพครับนี่ รับจ้างโดยเฉพาะครับ เจ้า L5018 บ่ผิดหวังครับ คุณ จวดจาดเลยครับ จัดจ้านเลยทีเดียวครับนี่ คิดว่าน่าจะใช้เวลาบ่โดนครับ มันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยครับ ไฮ่นาไฮ่นี่ นาประมาณสองงานถึงจะได้ครับ ตัวนี้ก็สิไล่ครับ ไล่ ไฮ่ด้านหลังผมครับ ไถปั่น ผมว่าเบิดนี่น่าจะ โอ้ สี่เหลี่ยมมณฑลมันสิหลอกตาเนี่ยครับ มันสิแปะสองไฮ่นี่ รวมกันนี่แปะ 2 ไร่เลยครับ 2 ไร่ 2 ไร่บ่อยู่แล้วครับ มันสิหลอกตาครับ มันเป็นสี่เหลี่ยมมณฑลครับ ดึงเก็บมุมสองเทื่อ ตั้งลำครับ โอ้ พ่อลุงลาวฮักรถครับ ทุกเช้าก่อนออกงานลาวสิอัดจาระบีเบิ่งน้ำมันเครื่องเบิ่งหยัง มื้อเช้านี้ลืมเอาโทรศัพท์มานะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิปไว้ วิธีการเช็ครถตอนเช้าไปเช็คกรองเช็คหยังนะครับ เฮ็ดดีอยู่ครับ ลุงฮักรถ ใช้ต้องบำรุงรักษาให้ถูกต้องด้วยครับ ยืดอายุการใช้งานของชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ ทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพครับให้รถทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพอย่างเช่นกรองตันกรองบ่ตันนี่มันก็เฮ็ดให้การดูด อัดอากาศการไหลเวียนระบบอากาศบ่ดีนี่ก็ต้องเป็นสิ่งสำคัญครับ กรองไอดีเป็นสิ่งสำคัญมากเลยครับ เผลอแป๊บเดียวนะครับนี่ หนึ่งขอบเกียร์มุมแล้ว นี่ครับ เถียงนากระต๊อบ เลี้ยงปลาใส่รอบครับโอ้ ร่มรื่นหลายครับ โควิดบ่ นะครับกล้วยสี่ตัว เป็ดไก่ครับ อันนี้เพิ่นเดินระบบน้ำมามันเป็นคลองชลประทานนะครับฝั่งทางนั้น น้ำเข้านาตอนจังหวะ ช่วงฝนทิ้งช่วงหน้าแล้งนะครับ ช่วงบ่แม่นหน้าแล้งช่วงหน้าฝนเนี่ยแต่ว่าฝนทิ้งช่วงมันแล้งมันอยู่นี่มันมี คลองชลประทานนะครับเนาะ เอาเลยครับเต็มสูบครับบัดนี้ นี่ครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ ครับอาร์ตวิถีไทบ้านครับ แล้วล่ะครับหน้าสองให้นี่ ไถเองเลยครับนี่ ผลงานครับเจ้า L5018 ครับอันนี้เป็นชั่วโมงการทำงานที่ 2,323 ชั่วโมงครับ ไถเรียบร้อยครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนหาง นะครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนหาง เปลี่ยนหางมา ปั่น นะครับ สวัสดีครับสวัสดี ตอนดึกๆครับ ตี 1กว่า ผมอาท วิถีไทบ้านครับ โอ้ครับ ไฟดวงหนึ่ง ตัดยาง นี่ครับ มาพบกับ พามาเบิ่งกับอีกอาชีพหนึ่งครับ กรีดยาง นะครับ ผมก็ถือกล้องมือหนึ่งเนาะ เป็นอีกอาชีพหนึ่งครับ ตอนนี้ราคายางก็อยู่ ยางก้นถ้วยอยู่ 18 บาท 50 ตังค์นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมสิพากรีดยาง ตอนนี้ก็ตี 1กว่า กรีดแล้วก็สิไปอีกสวนหนึ่งนะครับ มีสามสวนแยกกันไปกับพ่อกับแม่นะครับ เดี๋ยวผมสิกรีดยางซะก่อนเนาะ นะครับ คือง่วงง่วงนอนแน่ โอ้ สมองเบลอนะครับ <laughs> มื้อเช้านี่ไปไถนา ไถนา แล้วก็ไถนากับ แล้วก็กลับมานอนนะครับ กลับบ้านมา ไปทำบุญวันเข้าพรรษานะครับ ไถนาอยู่อำเภอพิบูลนะครับ กับเจ้า L5018 นะครับ คลิปนี้ต่อจากไอ้ไถนานะครับ กลับมากรีดยางครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีสู่ทุกคนครับ มื้อนี้อาท วิถีไทบ้านครับ พามาอยู่กับเจ้าโคมาสุครับ TC 80 ทีมงานไทยนิยมครับ เสี่ยฟูจอมล้วง เจอแม็กโคเซีย สาวดอทองครับ FC FC กันเขาว่า FC กันเขาว่าครับ โอ้ บรรยากาศตอนแรกครับ ลอกนาครับ เขียว 200 แล่นกับสิไกลแน่นะครับเนาะ แล่นไกล ถือว่าแล่นไกลได้ทีเดียวครับ เดี๋ยวผมจะขอนางไปครับ แม็กโคเซียครับ ขอนางไปแม็กโคเซีย เฮ้ย รถ งานเร็วครับ คันนี้ดี ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องเทครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องเท เดี๋ยวพาไปเบิ่งบ่อดินครับ ที่อยู่หนองศาลาครับ หนองศาลา ลอกนาหนองศาลาครับ โอ้ นี่ลอกขึ้นไปฮอดพุ้นนะครับ ลอกขึ้นไปฮอดพุ้น ครับผมขึ้นมาอยู่ครับ เจ้าฮีโน่ FC ครับ110เครื่องไทยอะไรก็เสีย
F7 741
741ครับ F หน้าหลังครับ อาไปดีที่บ้านผ้ามานั่งครับ ฮีโน่ครับไปแล้วพาไปเบิ่งหมองเท่ครับเนี่ย ไปเบิ่งหมองเท่ว่าเบิ่งแมคโครพ่อข้าวนะครับเนาะโอ้ยฝนตกมาก ตรงหน้าสวยงามครับเขียวชอุ่มครับเนี่ย ว่านไป
เอาขั้นน้อยมาเดี๋ยวขั้นใหญ่
วันนี้เอาขั้นหน่อยมากครับทางเขามามันคับแคบ ทางเขามามันก็ที่คับแคบเนี่ยครับ ไป ม่างก่อไฟครับสองมือโอ้ผมเหงาเลยบาดเบิดน้ำเขียนนะครับ ม่างก่อไฟนะครับ เดี๋ยววันนี้มานั่งในโคกันครับทีมงานเสือปู สายโจ๊กครับ ของทีมงานไทยนิยมครับ เดี๋ยวพานั่งครับ แม็กโคเชียก นะครับ ขยาวปุ้งกีไป